ครับ ได้มาแล้วครับ Certify ครับ จากบริษัท Schaeffler ครับ by วันตุคานะครับวันตุคาเป็นคนดีลให้บริษัท
Wow.
Schaeffler เนี่ยเป็นบริษัทผลิตอะไหล่ part นะครับ ชิ้นส่วนรถยนต์แล้วก็อะไหล่รถยนต์ต่างๆนะครับ เป็นระดับโลกนะครับ ปัจจุบันเขามีโรงงานอยู่ทั้งหมด แปดสิบ โรงงานทั่วโลกนะฮะรู้สึกว่า หกเจ็ดสิบ ประเทศนะนะครับ แล้วก็ที่ไทยเนี่ยก็มีอยู่ทางระยอง เป็นบริษัทใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็เราจะโครงงานบริษัท Schaeffler นะครับ เดี๋ยวคุยกับทางเจ้าหน้าที่เขานะครับก็จะมีการอบรมทั้งออนไลน์และออฟไลน์เขาเรียกอะไรให้กับพนักงานฝ่ายซ่อมบำรุงของเรา รถยนต์ของเราเนี่ยจะได้มีมาตรฐานดีขึ้นนะครับเนี่ยตามรางวัลเยอะแยะไปหมดนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลล่าสุดรางวัลที่
Wow.
เจ็ด ที่ แปด ของปีนี้แล้วนะเราจะยกระดับมาตรฐานช่างของเราพูดตรงๆนะรถเดี๋ยวนี้รถใหม่มาเยอะมากนะรถบางรุ่นก็ซ่อมไม่ถึงนะซ่อมไม่เป็นเกินความสามารถได้คนเก่งๆมาช่วยก็ดี เวลาอะไรที่มันเสียมันอะไรจะได้ เอฟ ซี จะได้ถูกจุดแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมมากนักเพราะเรามี warranty ด้วย ถ้าเราซ่อมถูกเราก็ประหยัดเงินเราซ่อมแพงเราก็เสียเงินเยอะขอบคุณ Schaeffler นะครับที่เลือกแสงอรุณออโต้คาร์นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันจ้า